สวัสดีครับชาวราศีเมถุนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by Boopaya วันจะดูดวงให้กับผู้เกิดในลัคนาราศีเมถุนหรือชาวราศีมิถุน สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับ จะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร ก่อนอื่นนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถทัก Line ไอ ดี มาได้ที่ user Boopaya นะครับ เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของคุณจะเป็นเช่นไร ไพ่ใบแรกนะครับ ได้เด็กถือถ้วย เด็กถือเหรียญ Four of Cups แล้วก็เป็นไพ่ Eight of Wands ไพ่ใบสุดท้ายคือเป็นไพ่ห้าถ้วยนะครับ ชาวราศีเมถุนลัคนามิถุนนะครับ อาจจะต้องระมัดระวังเล็กน้อยในเรื่องของการคิดการตัดสินใจนะ อาจจะต้องค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนแปลง คุณอาจจะยังมี passion มีความรัก มีแรงปรารถนาที่ดี ที่จะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขานั้น ไปถึงนะจุดมุ่งหมายความรู้สึกในสิ่งดีๆมากกว่านี้ เพียงแต่คุณอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของความคิดของทัศนคติใดๆ อาจจะคงต้องปรับมุมมองปรับ mindset ใหม่นะ แล้วเราอาจจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดความรู้สึกในสิ่งที่ดีมากกว่านี้ วงเล็บนะครับ ผมบอกว่าใครที่กำลังคิดลบ ใครที่กำลังมีปัญหา ใครที่กำลังมีความรู้สึกว่ากำลังคาดหวังอยู่กับความสัมพันธ์จนเกินไป ให้คุณพยายามลดแล้วก็ละมันลงไปบ้าง อาจจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างฟื้นกลับมา มีโอกาสดีๆ ความรู้สึกดีๆ สิ่งที่คุณควรทำคืออาจจะต้องพยายามเก็บเล็กผสมน้อยนะครับ เด็กถือเหรียญ บางครั้งเนี่ยการเข้าใจการเรียนรู้การพัฒนาการเก็บ ความรู้สึกในสิ่งดีๆเนี่ยให้มันสะสมมากขึ้นเนี่ยมันอาจจะเป็นกำลังใจที่อาจจะทำให้เรามีความรู้สึกฟื้นฟูกลับมาเป็นโอกาสแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้น เด็กถือถ้วยคือการมองโลกในแง่ดี การมีสิ่งที่อาจจะทำให้เกิดความประทับใจอะไรที่มันเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆแต่มันมีความรู้สึกที่ดี เราก็ควรที่จะเก็บมันไว้เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจ เพื่อที่เราจะได้ไปถึงณจุดมุ่งหมายปลายทาง ความรู้สึกกับความรักให้ดีต่อกันมากกว่านี้ ไพ่ใบนี้คือ Four of Cups ในบางครั้งอ่ะเรามีความรู้สึกว่าเราอ่ะคาดหวังกับสิ่งที่เราอยากจะให้มันเป็น เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เพราะในตามตำนานไพ่บอกว่าเป็นรูปที่คนกำลังนอนหลับอยู่ แล้วกำลังฝันถึงถ้วยที่มันสวยงาม แต่สิ่งที่ตัวเองมีคือสามถ้วย มันไม่ได้สวยงามแบบที่เราหวังเอาไว้อะพูดง่ายคือเกิดความคาดหวังละหนึ่งนะครับ สองคือมีความรู้สึกเปรียบเทียบนะ เมื่อก่อนดีแบบนั้นแบบนี้ ตอนนี้รู้สึกเหมือนคุณอาจจะดูห่าง ดูไม่เข้าใจ ดูไม่พัฒนานั่นนู่นนี่ มันมีความรู้สึกเป็นประมาณนี้ ห้าถ้วยมันทำให้เราผิดหวังนะครับ สามถ้วยคือการแบบผิดหวังในเบื้องหน้า แต่ความสำเร็จมันอยู่ข้างหลัง มันเป็นอนาคตอ่ะ แต่เราไม่ได้ไป ใส่ใจเราไม่ได้ไปมอง แต่มองถึงในเรื่องของความรู้สึกที่เรากำลังนอยกำลังแบบมีปัญหากับความคิดสี่ถ้วยมากกว่านะครับสามถ้วยนะมันก็เหมือนสี่ถ้วยใบเนี้ยมันก็เลยทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราอะคาดหวังอยู่กับความรู้สึกจนเกินไปก็อาจจะเป็นไปได้ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้คาดหวังก็ไม่ต้องเนกาทีฟนะครับผมแค่บอกว่าใครที่กำลังคาดหวังให้คุณพยายามปล่อยวางนะหนึ่งไม้มาให้คุณพยายาม ต่อยอดพัฒนาความรู้สึกความหวัง อย่างที่บอกว่าเก็บความรู้สึกในสิ่งต่างๆที่มันเป็นโมเมนต์สิ่งดีๆนะครับแล้วก็พยายามมองโลกในแง่ดีพยายามเติมเต็มกันและกันสิ่งเล็กๆน้อยๆการยิ้มให้กันเนี่ยเพียงเล็กน้อยมันก็เป็นสิ่งที่ดีดีกว่าแบบมาบึ้งบึ้งบูดทำหน้าแบบไม่พอใจเหวี่ยงใส่กันมันก็ไม่ไม่เป็นอะไรที่มันแบบเกิดความประทับใจถูกไหมครับอันนี้เราก็ต้องพยายามปรับแล้วลองดูสถานการณ์ไปก่อนแต่ถ้าปรับแล้วทำทุกอย่างแล้วมันไม่ดีขึ้นค่อยว่าตามสเต็ปเนาะอะไรประมาณนี้ที่เราไปดูกันต่อนะครับว่าแล้วความรู้สึกของคุณกับเขาเนี่ยจะเป็นยังไงกันต่อขอไพ่เพิ่มเติมนะครับให้กับชาวราศี เมถุนลัคนาเมถุนเพิ่มเติม ไพ่ใบแรกนะครับแถวล่างได้เป็นไพ่เจ็ดเหรียญ ไพ่หกดาบ The Sun สามไม้ ไพ่ใบสุดท้ายคือเป็นไพ่ The Hermit อิทธิพลใต้สำรับเก้าดาบอืมแสดงว่าคุณกำลังวิตกกังวลกำลังซีเรียสกำลังคิดอะไรเนี่ยค่อนข้างดำดิ่งอยู่กับความรู้สึกในสิ่งเหล่านี้ค่อนข้างเยอะนะเพราะเท่าที่ดูไพ่คือมีความเป็นนอยละมีความแบบคาดหวังละมีความรู้สึกแบบอืมทำไมมันไม่ดีทำไมเกิดมามันท้อใจมันทุกข์ใจทำไมเรามีคนรักแต่ละทีก็รู้สึกเหมือนกับว่ามันไม่มีอนาคตมันไม่ดีแบบนั้นแบบนี้หรือว่าทำไมเขาไม่รักทำไมเขาไม่เลือกเราใดๆมันมีความรู้สึกแบบพารานอยเยอะนะสำหรับชาวเมถุนแล้วก็ลัคนาเมถุนนะครับให้เราพยายามปล่อยวางความคิดสิ่งเหล่านี้ไปแล้วก็พยายามตัดสินใจทำอะไรเนี่ยให้มันเป็นแบบอนาคตมากกว่านี้อาจจะทำให้ทุกอย่างดูมีการปรับและการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นก็ได้เก้าดาบบางครั้งเนี่ยเราอาจจะกำลังไปยึดติดอยู่กับอดีตหรือทุกข์อยู่กับความรู้สึกในสิ่งเหล่านี้แต่มันคงเป็นไม่นานหรอกเพราะอะไรมันมีไพ่ใบนี้คือไพ่ของการที่เราได้ตกผลึกคิดตัดสินใจลองอยู่ลองดูสถานการณ์แบบนิ่งๆเงียบๆดูนะครับลองคิดหรือลองตัดสินใจอะไรเนี่ยด้วยสติความคิดของตัวเองให้เยอะกว่านี้แล้วลองพิเคราะห์พิจารณาไพ่ใบนี้คือไพ่ The Hermit Hermit เนี่ยคือไพ่ของฤาษีนะครับตามตำนานไพ่บอกว่า ฤาษีคนนี้ต้องการที่จะแสวงหาการหลุดพ้นเพื่อที่จะขึ้นไปบนยอดเขาวิปัสสนาเพียงคนเดียวโดยมีตะเกียงนำทางเพียงหนึ่งเดียวตะเกียงเนี่ยนะครับในไพ่ยิปซีเนี่ยแอ่า เขาเรียกว่าตีปริศนาออกมาแล้ว มันแปลว่าการส่องแสงสว่างในยามมืด มันเป็นปริศนานะครับ ไพ่บอกว่าคุณจะสามารถ หาทางออกหรือคลำทางได้อะพูดง่ายคือมันก็เหมือนสปอตไลท์อะที่ส่องไปที่ไหนมันก็จะเห็นแสงสว่างที่นั่น แสดงว่าการที่เราขึ้นไปวิปัสสนานะครับ ก็คือพูดง่ายๆก็คือการที่เราได้อยู่คนเดียวได้คิดได้ทบทวนอะไรหลายๆอย่างอ่ะมันทำให้เราปล่อยวางได้ดีขึ้นไพ่ใบนี้คือเป็นไพ่หกดาบหกดาบคือการ move on การปล่อยวางการหลุดพ้นนะครับการที่เราใช้สติมากๆการที่เราตัดสินใจอะไรด้วย การที่เราไม่ใช้อารมณ์ไม่ใช้ความคิดหรือความคาดหวังหรือความเนกาทีฟจนเกินไปมันจะทำให้คุณเห็นแสงสว่างนะครับที่ดีมากขึ้นมีไพ่ The Sun มาด้วย The Sun คือแสงสว่างที่คุณอาจจะได้รับโอกาสดีๆการเริ่มต้นใหม่ๆ The Sun คือการเริ่มต้นสิ่งดีๆนะครับแล้วก็หมายถึงชัยชนะหมายถึงความสำเร็จหมายถึงสิ่งที่เรานั้นได้รู้แจ้งเห็นจริงได้มากขึ้นเพราะว่าดวงอาทิตย์เนี่ยนะครับแล้วก็ดอกทานตะวันเนี่ยหมายถึงความหวังหมายถึงความรู้สึกที่เราแบบเหมือนถึงแม้เราจะท้อถึงแม้เราจะทุกข์ถึงแม้เราจะเหนื่อยใจความรู้สึกใดๆแต่ถ้าเราพยายามคิดตัดสินใจ move on กับความรู้สึกในสิ่งเหล่านี้เราจะเห็นทางออกที่ดีได้มากกว่านี้นะครับดังนั้นเนี่ยที่เขาบอกว่าทุกข์หรือสุขอ่ะมันอยู่ที่ใจถ้าเราสามารถที่จะเคลียร์ความรู้สึกโดยการที่เราได้ตกผลึกได้ตัดสินใจได้ทำอะไรด้วยความคิดของเรานะครับมันอาจจะทำให้เรานั้นถึงจุดที่อาจจะแบบ ปล่อยวางได้ดีขึ้นแล้วก็สามารถที่จะ move on กับความรู้สึกในสิ่งต่างๆได้ดีขึ้นนะครับมีไพ่เป็นนี้คือ Eight of Wands คุณสามารถที่จะเริ่มต้นพัฒนานะครับหนึ่งไม้เนี่ยในทางไพ่ยิปซีหมายถึงการเจริญเติบโตการ grow up การเติบโตการพัฒนานะครับหรือการที่เรามีความหวังมี passion passion ก็หมายถึงแรงรักแรงปรารถนาที่ดีที่จะทำให้ความรักความสัมพันธ์ระหว่างเขากับเราอะไปในทิศทางที่ดีแต่ต้องค่อยเป็นค่อยไปจากไพ่เด็กถือถ้วยนะครับแล้วก็เป็นไพ่หนึ่ง เด็กถือเหรียญนะครับประคับประคองไปนะมี passion ในการนำทางคุณก็จะมีโอกาสดีๆความรู้สึก เปิดรับนะครับหรือความรู้สึกเปิดกว้างกับในเรื่องของมุมมองทัศนคติดีๆแล้วมันทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณนั้นถึงณจุดมุ่งหมายปลายทางความสำเร็จได้ดีขึ้นสามารถที่จะมีโอกาสดีๆที่จะทำให้ความรักของเขากับเรานั้นปรับจูนกันได้ดีขึ้นและทำให้ความสัมพันธ์นั้นกลับมามีโอกาสดีๆอีกครั้งหนึ่งก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะครับ ก็พยายามปรับมุมมองปรับความคิดแล้วคุณอาจจะเจอความรู้สึกดีๆมากกว่านี้ก็ได้เช่นกันสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ